จากโครงการตามพระราชประสงค์ ดอนขุนห้วย อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี โครงการเพื่อพัฒนาและสร้างอาชีพแก่ราษฎร วันนี้เรามาตามรอยพ่อกันต่อที่โรงงานสกัดน้ำมันพืช และผลิตไบโอดีเซลครบวงจร อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โครงการที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงริเริ่ม คิดค้น และพัฒนาเพื่อเป็นพลังงานทดแทนที่สามารถสร้างประโยชน์ได้หลากหลายและยั่งยืน
ซึ่งขณะนี้ผมยืนอยู่ที่โรงงานสกัดน้ำมันพืชและผลิตไบโอดีเซลครบวงจร ถือว่าอยู่ในพื้นที่ของโครงการปลูกป่าชัยพัฒนาแม่ฟ้าหลวง โครงการในพระราชดำรินั่นเองครับ ด้วยสายพระเนตรอันยาวไกลครับ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงค้นพบมากว่า สามสิบ ปีแล้วว่าปาล์มน้ำมัน คือพืชน้ำมันที่ให้น้ำมันมากกว่าพืชน้ำมันใดๆในโลกครับ จึงได้มีการจัดตั้งโรงงานสกัดน้ำมันพืชและผลิตไบโอดีเซลครบวงจรขึ้นเพื่อเป็นการศึกษาเรื่องของการนำปาล์มน้ำมันมาใช้แปรรูปเป็นน้ำมันไบโอดีเซลนั่นเองครับ การทำไบโอดีเซลแบบเริ่มต้นจากการนำทลายปาล์มมาแยกเป็นช่อๆแบบนี้หลังจากนั้นก็จะเข้าเครื่องตีครับส่งขึ้นไปลำเลียงผ่านเครื่องนี้เราก็ได้ ลูกเล็กๆร่วงลงมาอย่างที่เห็นนี่ เมื่อเราได้ลูกนี้แล้วเราก็นำไปทอดเพื่อไล่ความชื้นออกให้เหลือเพียงแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ หลังจากนั้นก็จะถูกส่งขึ้นไป นี่แหละครับเครื่องนี้เขาเรียกว่าเครื่องหีบก็คือการส่งขึ้นไปแล้วจะแยกเป็นน้ำมันที่ได้จากปาล์ม แล้วตัวที่เป็นกากปาล์มหลังจากนั้นตัวน้ำมันก็ถูกส่งผ่านไปยังเครื่อง ที่จะต้องผสมกับเมทานอลในเครื่องนี้เพื่อทำปฏิกิริยาทางเคมีกลายเป็น นี่ครับ เมทัล อีสเทอร์หรือที่เราเรียกกันว่าไบโอดีเซล และจากความสำเร็จนี้ครับ จึงได้มีการจดสิทธิบัตรเป็นการใช้น้ำมันปาล์มกลั่นบริสุทธิ์ เป็นน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับเครื่องยนต์ดีเซล นับเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยยิ่งนักครับ โครงการผลิตไบโอดีเซล ถือเป็นอีกโครงการที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงเป็นผู้ริเริ่มคิดค้นและพัฒนา โดยทรงคำนึงถึงภาวะของพลังงานที่กำลังจะหมดลงในอนาคต และสิ่งนี้ทำให้เราประจักษ์ชัดได้ว่า พระองค์ท่าน ทรงเป็นแนวทางที่ยิ่งใหญ่ มีแนวคิดที่กว้างไกล เกินกว่าจะหาผู้ใดมาเปรียบเทียบได้
ลูกจะทำให้พ่อภูมิใจและพ่อยิ้มได้